กินได้ยักลูก
สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนเนาะครับช่องบ่าวทองปากเสกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มามาพี่น้องเอ้ย
ผมต้องสวัสดี
เออ มือนี่ได้ส้มตำพี่น้องแม่บ้านตำส้มตำมาให้กิน
โอ้ย ลูกหลงเนาะ
จะเป็นหมู่กันบ่
นี่ กับผัก เต็มจานพี่น้องเอ้ย กินหลายคนเด้แต่ว่าเห็นหน้าแค่สองคน
ธรรมดาแขกรับเชิญแขกรับเชิญมาผู้เดียว
บ่อยากเข้ากล้องพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องโบไล่ใหญ่ห้างก็จะลงมือก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวทองคือเก่า
โอเคใหญ่ห้างคืออย่างลูกพี่ ใหญ่ห้าง
อ๋อ
ผักโอ้ยกินกับก้อยปลา
คำแดงแหกหมานปู้ส้มตำนี่ก็คักขนาด
มันใช้ยา
แม่บ้านมันตำเองนะสิมือบ้านพี่น้องก็ควรนะ มามามา บ่ว่าลายใหญ่ห้างเขาว่ะ
เรืออยู่
บ่ต้องเว้ากินเลย
อ๋อ
เสียเวลา
ยายไปรับหลานอยู่
สั่นตัวว่า
หรือว่าพ่อห้างกิน
นี่ผักกาดผักแกงก็จะมี
พ่อห้างมา
สลัด มีสลัดแหน่
กินกับก้อยปลา
ผักนอก
ก้อยปลานะกินกับก้อยปลา
มามาทุกคน เพราะว่ามื้อนี้สิเฮ็ดก้อยปลาคือกันเด้พี่น้องเฮ็ดก็ กินก้อยปลาปลานิ่น กับย่างหูหมู แต่ตอนนี้นี่ กินแบบ ส้มตำถาไปก่อน
ผักยังนุ่นเอามาลองได้วะผักกรอบๆนะ นี่ ผักกรอบๆเนี่ย
แนวกินอยู่บ่ว่ามันใหญ่อะ
มันบอกก็เอิญผักกรอบ
เออ มันก็เหมือนกัน
ผักสลัด
มันก็กาดหอมนั่นไง กาดหอมเลย
มาแล้วทุกคน กินส้มตำถาก่อน ก็กำลังเดี๋ยวจังหน่อยจะเฮ็ดก้อยปลาก้อยปลานิ่น ก้อยปลานิ่นสดๆไปหน่อย
คนจำกิน
ออเดอร์ไปก่อนผัก
ออเดอร์
ไปก่อน
จำไม่ได้
แล้วก็ย่างหูหมู เพราะว่าน้องเพิ่น
ทำในจักหน่อย
น้องเพิ่น ซื้อหน้ากากหมูมาสองหัวพี่หน่อยย่าง
บ่เคยออกรายงานสดพุ่นวะ
เอา ไม่ใช่แหละ
กันสั่ง กันที่ตาสั่งก็ประมาณ5-6 โลแล้วพี่น้อง
เอ็มร้อยก็ได้
มามา
ส้นบ่โอเคเอ็มร้อย
ส้นตัว
150
บำรุงไขมันช่วงนี้มันอ้วนเหลือเกิน
มันคือน้ำเก๊กฮวยพี่น้อง
หวานเจี๊ยบ
ปลาถูกสวด ส้มตำก็แซ่บแซ่บ มามาพี่น้อง
อย่างข้างหลังนะลูกพี่
ผักชี
ผักชี
ย่างหูหมูตอนในซุปทุกคน
พี่เพชรลง story นี่พี่เพชร
กินถา
ลงแล้ว
หูหมูก็หลายหลาย
สาวมันก็ยิ้ม
จ้าเงินเนาะ
มันจีบสาวอยู่นะยิ้มอยู่
กินนะกินนะหาว่าอยาก
หวานเจี๊ยบเลยจะได้ผูกแขนแล้วจะได้แต่งงานแล้ว
หวานเจี๊ยบเลยปะ
หวานเจี๊ยบแล้วจะได้แต่งงานแล้ว
ปลาถูกเนาะ
แสดงว่าป้ามีเน็ตนี่ป้าไม่ขอเน็ตนี่
เผ็ด
บอแล้วเติมแล้ว
รู้ป่ะเป็นปกติจะขอเน็ตแสดงว่าป้ามีเน็ตแน่ ปกติจะพวกเน็ตได้ตลอดเลย
อันนี้มากินอยู่หน้าห้องน้องใต้พี่น้อง
ยังไม่ทันว่าอะไรเลย
กินหน้าห้องแล้ว
บอกว่าเติมเน็ตเหรอ
ยังไม่มีตังค์เติม พ่อบอนี่
วันหยุด
นี่แหละค่ะ
ซื้อหูหมูมาย่างกับกินกับส้มตำซุมแซวกันพี่น้อง
แบบสบายๆ กันเองอีสานบ้านเฮา กินแล้วก็แซ่บ
แต่ตำบักหุ่งมันรสชาติบ้านๆจริงๆอะ
คืออะไรอย่างนั้นสุกจนถึงฟ้าบ่
อืม
กินม่วนจะทำไอ้พ่นเพิ่นว่า
แม่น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  ปลา
สีมันเป็นแมน
ปกติอันเนี้ยจะเอามากินกับ
เอาเติมเติม
ก้อยปลา
น้ำแข็งหยิบเอานะจ๊ะ
โอ้สุดยอดเด้อ
แซ่บอ่ะ
หนูแม่งปาดหมูหมูอยู่
อืมชื่อมือแม่บ้านนะทุกคน
น้ำเก๊กฮวย ปลา
สบายดีพี่น้อง
เจ้า
หัวแก้ว
ขาตั้งมันสั่นเอ้ยมันหน่อยพวกพี่น้อง
เอา
กินหลายอ้วนนะ มา
บ่ต้องห่วงบ่ต้องห่วง
นั่งเอิงเลิงอยู่นะ
บ่ต้องห่วง แน่นอนอยู่แล้ว
คิดแบบนี้ต้องโอเค กินแล้วอ้วนโอเคอยู่
กินเดียวนี่มันขนาด
ก็ว่าสมบูรณ์
สมบูรณ์
มาพี่น้อง
เขาเริ่มมีกับเผ็ด มีหัวภูเขาเขาเริ่มมีค่ะ
เย็นได้เลยนะ
เห็นตัวเองอย่าตกใจเด้อ
ฮะ
เห็นตัวเองอย่าตกใจเด้อ
โอ้ยเอาจะเอาลงด้วยเราอดตายเลย
ลงดิ
เออตัวขาย
ใส่จานจานที่
เป็นยังดอก ซีแพ็คบอกใครจังสี่
ทายบ่หลาย
แพ็คปัจจุบันวันแพ็ค
วันแพ็คเลยอ่ะ
คนที่มาอยู่นี่หรือเปล่าวะ
ผู้ใด
คนที่มาอยู่นี่หรือเปล่าวะ
แม่นภาษา
เออไอ้โมโหโทรทัศน์ไม่หนุนนั่นเอง
ภาษา
ใช่ไหม
แม่น
นี่ผักหนอกทุกคน ผักหนอกส้มตำ
มันอยู่นี่ปะมันอยู่เหี้ยมึงเลย
โอ้ยลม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 
ครับ
โอ้ย
ถือเอาถือเอานี่อร่อยตัวนี้
แห้งเลยบ้าถูกบอกผู้บาอยู่ไหนเนาะ
นุ่น อ่ะนุ่นนุ่น
แห้งเถอะวะ
นี่ไงก็เทใส่กลางเลยไง
นี่พี่น้อง ย่างหูหมู
ไม่เป็นไรจะได้สวย
มามาแซ่บๆกันพี่น้อง เอาไปฟังนั่นยื้อเอา เอาไหม มามาพี่น้อง
หมู ไป หมูหมู
ถ่ายกินข้าวอย่างเดียว
ถ้าว่าอยากกินไหม
ยังเด็ด
ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้
ขาตั้งล้ม ขาตั้งล้มเลย
คักบ่ทุกคน
สุดจริงเลย
ของมันขังเลย ของมันขังเลย
สุดยอด
แม่ ตำบักหุ่งบ่อยเสีย
มันสิหลายไปหน่อย โทษๆ ทัน
มันอะไรเนี่ย มันเคยตำบักหุ่ง
ไหน กรุบไหม
กินกับย่างหูหมูนี่ก็แซ่บ เข้ากันครับ ส้มตำ
กรอบอยู่ กินกับ
เนาะ
กินกับตำบักหุ่งนะ เพราะว่ามันสิสุกแล้วมันเสียนะ
มา แซ่บๆ เด้อพี่น้อง
เนี่ยผักอันนี้ ผักอันนี้ ใบบัวบก โอ้
ใบบัวบก
ผักเด้อ
ใบบัวบกนี่แซ่บเลย
ใบบัวบกก็กินไปได้
เนี่ยนะ
เป็นว่า
ฮะ
ใบบัวบกกินไปได้
เลยซ้ำแน่
หูหมูนะ
ซ้ำน้อยกินหลายซ้ำน้อยกินน้อย
เต็ม พวกหลายๆ หนึ่งนะหูหมู หูหมู
ช่วงนี้บ่ซ้ำแล้ว กำลังอินเลิฟอยู่ช่วงนี้ นี่กำลังอินเลิฟอยู่
โลกเปลี่ยนแปลง อะไรก็เปลี่ยนไป เขาว่าอย่างนั้น
ว่าไป
ปลาเนาะ จวด
เหมือนในประธานห้างว่าแล้วก็ว่าไปนั่นแหละ
ว่าไป ประธานห้างก็ตลกก็เลียนแบบคือนะ
เลียนไปสิ
มันทำอะไร มันทำอะไรก็น่าดูไปหมดนะ
บ่ไหว บ่ไหว
เลียนแบบ
เอาคำสุดท้ายทุกคนหน่อย
ชอบยิ่งอาจารย์แมนนะ ยิ่งกับลุงพลเนี่ย สองคนอย่างนะ
เปิดติดโถเป็นว่า
เป็นห้าง
ประธานห้าง
เปิดนะ
เอาเขียงมาใส่ก่อน
โอ้ จวดทุกคน เอา <coughs> ส่ำนี้พี่น้อง โอ้ย เผ็ดแฮง สุดยอด เอา คลิปนี้ส่ำนี้แหละ มักก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่านะทุกคน คลิปนี้ส่ำนี้แหละ ตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า
โอเค สบายดี
ว่าสิได้อีหยังเนาะพี่น้อง สวัสดีครับ
โอเค สบายดี